คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่เอ้ยแม่มาประทับ ให้เป็นบุญโอมพายุพระพายพระสหายเจ้าเอ๋ยผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์จงนำพยามนต์และพระคาถา ของปู่นี้จงมาลงอยู่ที่ ในส่วนของปิงปองเสกคาถาลงไปจะข้ามเขาข้ามไม้ข้ามภูทวารข้ามบานประตูข้ามค่ายข้ามภูข้ามตอข้ามหลักข้ามนักขัตฤกษ์ไอ้มาลงบ่มีเบิดเด้อแม่ฮันนี่ศรีอีสานขอบุญบารมีจงเกิดในได้สาวพรหมจรรย์หลานสาวของยาเดี๋ยวมาถืออันนี้นำเอาเบิ้งบานี่ เป็นเลขใดน้อพี่น้อง แม่ฮันนี่ศรีอีสานจ้า นั่งกะจับมาได้ เลขสองโตไง เลขเก้าหรือเลขสองก็ เป็นเลขเก้านี่นาบารมีล้นมากลาย ขออีกโตหนึ่งนี่ได้ เป็นเลขไงเลขสูง ขอเพิ่มพูนเงินทองต้องเติมเจริญยิ่ง ขออีกตัวหนึ่งเด้อแม่หญิงจ้า ฮันนี่ศรีอีสาน ขอประทานเป็นเลขเจ็ดทรงเติมดีเลย เก้าศูนย์เจ็ดนี่นา ปรารถนาให้เฮือนปู ได้ทั้งใดเป็นกับพร้อม นี่แต่ว่าแน่นอน เก้าศูนย์เจ็ดนี่นาเทวดา มาส่งให้มวลพวกพี่น้องเจริญขึ้นแม่นสู่ยาม เอลียาก่อนผู้นี่ ขอประทานพรให้ชัยโยสิทธิโชค โลกภัยยามาไก่ถูกกันเจริญขึ้น กว่าแต่หลัง ขอขอบคุณทุกท่านที่มาเบิ่งน้ำกันเป็นพยานหลักฐานต่อบุญวันนี้ แม่อันนี้สีอีสานจ้าเทวดากะสูงส่ง เพิ่นได้ร้องเน้อมือนี้เก้าศูนย์เจ็ดเทวาแน่นอน พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่ฮันนี่จ้าพี่น้องมากให้ได้โชคกันทุกคนโอ้ยเก้าศูนย์เจ็ดเด้อบัดนี้น้องอุ๋งอิงมาสิได้เลขตัวใดเนาะนี่เนาะ เป็นบุญพร้อมกันเด้อกับลูกสาวอุ๋งอิงอ่ะนะเนาะค่ะมาพ่อกันคือกันสาธุเจริญเด้อค่ะ ค่ะขอน้อมเกตเก่า เสียงเกตบังคมพระบรมกุศล บัวดีมีไว้ แต่สมัยปางหันอาภิบาลบุญโบกผู้ที่รู้โลกแล้วก็ไปพ้นภาคงาม บางคนจำชาติได้ เกิดไม่อะไรถึงมีหลายคนจำชาติตนทนได้ คือดังตัวฉันนี้ มาขอพรแม่นี่สีอีสานเพิ่นประสานจิตใจ ส่งเสริมมาพร้อม ขอกราบขอบพระคุณแม่นี่สีอีสานให้จิตใจสูงส่ง ไปทางใดไผกะพร้อม ดีแท้มากลาย ขอถวายชุดสีแดงสุดยอดนี่บารมีสูงส่ง ให้เพิ่นซอยอีน้อง ทั้งพร้อม หมู่คอ คนกะแตกจนจน มาเบิง ทางไกล ว่าว่าเป็นจังหวัดใด กะส่งเสริมมาพร้อม ขอแม่ฮันนี่สีอีสานนี่จิตใจใสทรง ชุดสีแดง น้ำแต่แต่ ให้โตคอยและพี่น้องให้หงเยือ แม่ฮันนี่สีอีสานจ้า เอาดอกไม้สีแดงน้ำเด้อดอกกุหลาบให้แม่ฮันนี่สดๆเลยจ้าแม่ฮันนี่จ้าจ้าแม่ฮันนี่กับผู้งามผู้งามเด้อค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นในเพิ่นเสียชีวิตนะพี่น้อง เสียชีวิตวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบห้าเพิ่นว่านะคะอายุยี่สิบเอ็ดปี
ให้ดูให้ดู คนเยอะมาก
ค่ะว่างดอกไม้ค่ะ
คนเยอะ
เอาฟ้อนฟ้อนบัดนี้ อาจจะฟ้อนในดอกไปสั่นแหล้วเอาบ่มีเพลงเนาะจ้ะ
มาแก้บน
ขอฟ้อนสาธุเด้อให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคนที่ฟ้อนใส่แล้วก็เอาถ่ายรูปเอาท่าฟ้อนแม่เด้อล่ะ
คุณแม่เป็นก็โชคดีเลยสามตัวตรงๆนะครับ
อยู่ในสามตัวตรง เออ จริงน่าจะมีเพลงด้วยนะ ยายแคนลำแล้ว วันที่สอง เออ เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องเลข โอเค เดี๋ยวไปคุยให้ฟัง
จะมาถึงเลขใต้ดินแสนกว่า ค่ะ นี่เลขหกหาสองงวดก่อน
ครับ
เพิ่นไปบอกวันที่ยี่สิบเดือนกุมภาพันธ์ เพิ่นบอกว่าให้ให้มาเฮ็ดบุญในเด้อสันว่าพอดีไปอบรมก็เลยบ่ได้มาค่ะเพิ่นเพิ่นบอกเสียวันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะก็ก็เลยได้ซื้อเยอะเลยค่ะเลขหกหกห้าสอง เสียดายแห้ง <laughs> วันนี้ก็ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าทุกท่านเลยนะคะช่อง
สามตัวเลยเนาะ
YouTube แล้วก็ท่านที่ กำลังทำช่อง YouTube อะไรก็ให้รวยๆมั่งมีสีสุขทุกคนเลยนะคะกดไลค์กดแชร์ไป
งวดนี้ได้ตัวใดเนาะค่ะงวดนี้ได้ตัวใดค่ะ
ค่ะวันนี้ได้เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
เก้าศูนย์เจ็ดมาที่หลังมูเนาะพี่น้อง
ค่ะเด้อค่ะเด้อหวังนี่เป็นรองนายกนะคะรองนายกอบตท่า
ค่ะ
ตำบลท่ารัตนบุรีค่ะ
ค่ะ
ก็
เดี๋ยวเรามาลุ้นสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ศรัทธาท่าน ค่ะทำอะไรก็ก็สำเร็จบอกไว้เลยว่ามีความเชื่อส่วนตัวเนาะแต่พี่น้องก็เชื่อเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆศรัทธามานานแล้วค่ะตั้งแต่สมัยเป็นทหารตั้งแต่เพิ่นเสียชีวิตเนาะตอนนั้น
ครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะค่ะ
เป็นทหารหญิง
ได้สามตัวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะตอนปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยตอนนั้นเป็นทหารหญิงก็ได้ยินเขาสุดเลยเพราะว่าจะเป็นคนชอบร้องเพลงสาวกาฬสินธุ์แล้วก็น้ำตาหล่นบนที่นอนแล้วเราบนข้อเพียงใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
หลายเพลงค่ะของคุณแม่ฮันนี่นะแต่ว่าที่ชอบร้องก็คือสาวกาฬสินธุ์
ค่ะ
อาจจะเสียงได้ได้เลย
งวดนี้ขอให้คุณแม่ถูกรางวัลใหญ่นะครับ
ช่วง ค่ะเดี๋ยวจะมาเจอกันนะคะ
ครับ
สาธุค่ะสวัสดี สาธุนะเดี๋ยวจะต้องได้ทำอะไรต่างๆเรื่อยๆอยู่นะคะ
สามตัวได้อพี่น้องวันนี้
สาธุแม่หักดีๆ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อแม่ฮัน แม่เองเอาไว้โหลดเลยค่ะ
คุณแม่ก็คนสวยเนาะ
แม่ก็สวยแท้
ครับ
ค่ะเป็นรองนายกอบตค่ะ
ครับ
ป้า
ศรัทธาบารมี
สวยมากๆ ตอนคุณแม่เป็นสาว
การงานก็ดีเนาะครับเนาะ แถมมีโชคนำอีก
ค่ะก็ก็ก็ศรัทธาจริงๆค่ะไม่ใช่ว่า
ได้สามตัวตรงๆ ครับ
เรื่องจริงแล้วก็จะให้ดูว่าลูกสาวเป็นแอร์โฮสเตส สูเบอร์แม่นะคะขอขอบอก
สิออกอากาศจะบ่แม่
ถ้าถ้าติดต่อ ค่ะ
สิออกอากาศจะบ่
ออกอากาศอะไรก็เดี๋ยวดูเพราะว่าทำทำดีไหม
จ้าแต่ว่าแม่กัน คันว่างค่อยรับคันบ่ว่างก็สิบ่ได้รับเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ศูนย์เก้าเก้า จดเลยค่ะศูนย์เก้าเก้า สองหนึ่งแปด หนึ่งสองหกหก แม่ก้อยฟ้าซื้อแม่ก้อยฟ้า
ครับ
แม่ก้อยฟ้ารองนายกนั่นแหละจ้ะ
ครับ
ศูนย์ยังกับแม่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเก้า สองหนึ่งแปด หนึ่งสองหกหก
เบอร์นี่คือเบอร์สายบุญเด้อพี่น้องค่ะ
เบอร์สายบุญของแม่เนี่ยค่ะโทรหาแม่เลยเด้อ
ครับ
แม่
ตามเราค่ะให้ติดตามเลยนี่นี่นี่เฟซค่ะเฟซ
โอ้นี่ค่ะเฟซคุณแม่
เฟซอยากถามอยากอะไรค่ะ นั่นแหละค่ะ
สวยเนาะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอาแบบชัดๆพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
สาธุเด้อให้พี่น้องเฮาได้เบิดหนี้เบิดสินเนาะให้อยู่ดีมีแห้ง
แอดเฟซ สา
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
หมายความว่าเอาเฟซซะก่อนแล้วก็ติดต่อเพราะว่านี่ก็สิมาฝ่ายประจำ
คุณแม่สายบุญนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ถ้าเกิดว่าอัน เอฟ ซี เบิ่งในเพจใน YouTube บัดนี้เขาเจ้าโชคดีงวดนี้ก็สิได้ร่วมบุญกับสาย
ห้านะครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ห้าค่ะ
แม่บอจ้ะ
แม่ก้อยฟ้านี่ก้อยแล้วก็ฟ้า อู้ไทยด้วยหลาอู้หลานก่อนไหม ลาเด้อลาจ้าเด้อโอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
นะเราไปดูเลขธูปไกลๆนะครับเนาะ
มาเด้อมาเอาทูบ สาธุเด้อแม่
โอ้คันคันคันออกอยู่ในนี่เนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะได้มาพอคุณแม่อยู่นี่อีกแน่นอนเนาะจ้ะ
เอาล่ะไม่ไผล่ะ เอาล่ะเอาเงินจ้างไม่นี่เอาล่ะนี่เอาเงินในนี่ในมือนี่
พี่น้องสุขๆมันหมายสุขสุขคนนะคะ
สาธุ อ่าล่ะเออนั่นล่ะ